วิทย์เออไม่ใช่วิทย์สิ อังกฤษปีหกสามนะคะ ดูที่หน้ากระดานก็ได้ฟังคุณครูนะคะ อ่าเห็นไหมอันนี้
ลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมอะไรเอ่ย เราลืมไปอ่านคำชี้แจงใช่ไหมคะคำชี้แจงข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อคะ
ยี่สิบข้อ
สี่สิบ ข้อมีทั้งหมดกี่หน้า
ยี่สิบสองหน้า
ยี่สิบสอง หน้าข้อละกี่คะแนน
สองจุดห้า
สองจุดห้า คะแนนนะคะ อ่า โอเค คะแนนเต็มร้อยนะคะเอ๊ะแปลกจังเลย
โอ้ว่ามันเป็นตารางตารางที่ถัดจากคำที่แจงคืออะไรครับขอดูชัดๆเลยครับ
หืม ไหน
นั่นนะครับ
วิธีวิธีทำวิธีระบายคำตอบใช้ดินสอ
อ๋อก็คือเขาจะมีแผ่นมาให้แล้วก็แบบให้ดู
ใช่ กระดาษคำตอบก็จะเป็นแบบนี้มีแผ่นมาให้ใช้ดินสอ สองบี ในการตอบ
แล้วข้อศูนย์ อะไรข้อศูนย์ นั่นเลยครับที่เขาเลขศูนย์แล้วก็วงกลม
นี่เหรอ
ครับ
จงเลือกคำที่ถูกต้องที่สุด
ไม่ใช่ครับ ตารางข้างล่างครับ อ๋อ ก็วงกลมข้อที่เราอยากได้ไง ไม่ใช่เลขเลขเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองแล้วก็
Item
ข้อหรือเปล่า
อืม
หัวข้อ item
ไอเทมแปลว่าข้อ
หัวข้ออ่ะอ่ะ Look at the sign in front of the shop.
Look in front of the shop อ๋อ
นักเรียนเข้าใจคำว่า sign ไหม sign คือสัญลักษณ์นะคะ
เออ sign look look มันคุ้นๆนะ
Sign look แปลว่าอะไร look
Look แปลว่าอะไร
Look มอง
มอง มองอ๋อ look
มอง At the sign sign แปลว่าป้ายหรือสัญลักษณ์ in แปลว่า
ป้ายกับป้าย In ใน
ใน
ใน front ล่ะ front of
front of
in front of
in front of ข้างหน้า
แปลว่า ข้างหน้า โอเคเก่งมากข้างหน้า
จงมองไปข้างหน้าหรือเปล่า
อันนี้อ่านว่าอะไร sh
Shop
อ h shop shop แปลว่า
ร้านค้า
โอเค Look at the sign อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
Look at the sign in front of the shop.
Look at โอเค อ่านได้เก่งมาก อันนี้ล่ะ Who
Who can
Can go
go เน
into
into
โอเค
into
into the shop.
the shop.
แปลได้ไหม Who แปลว่า
ใคร
ใคร Can แปลว่าสามารถ
มา
ใครสามารถไป
สามารถไป
ไปไป
ไปอะไร into ข้างใน
ใน
ข้างใน
เออ
ร้านค้า
ในอะไร
The shop.
The shop.
อ่า the shop ใช่ไหม ทีนี้ในหน้า the shop เนี่ยเขาติดป้ายว่าอะไรคะ นี่ ติดป้ายนี้ไว้
ไม่ใส่แมส
ไม่ใส่แมส
ถ้า
ใครไม่ใส่แมสไม่ให้เข้า
ห้าม
ถ้าไม่ ฮะ
ห้ามห้ามห้ามไม่เอ้ยถ้าไม่ใส่แมสไม่ให้เข้าร้านหรือเปล่า
ใช่
กรุณาสวมหน้ากากอนามัย
ใช่ ทีนี้เราก็มาดู เราก็มาดูทีละอันนะ คนนี้ชื่ออะไร
คริงเอ้ยคือออกเนาะ
คือ
เงอเงอ
คอง
คองกล้อง
คือออกเงอฟอง
คอง
กล้อง Who
หู
Is
Is
wearing
where
เล่
and a แม่
อะ อะแม่แม่
Wearing แปลว่าอะไรคะ Wearing
สวมใส่
อะไรนะ
สวมใส่
ถูกต้อง wearing แปลว่าสวมใส่
เดา
แปลสิ กล้อง กล้องบอกว่า ใครก็ได้ที่
สวมใส่แมส
สวมใส่
สวมใส่แมส อันที่สองข้อสองสระเอ the a f
เด
เด
deaf deaf
เด
who has
S
ชอบชอบ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชอบ
เสียงเธอ
เตอร์
เธอชอบ
ทอ เลอ
ไม่ใช่ชอบ
เลอ
ชอบ
เออเลออชอบชอบ
Short
ชอบ
ช็อต
แปลว่าอะไร
ช็อต
คุณครู have teacher has long hair student has short hair
ตัดตัดผม
No short
ตัด
ชอบ
teacher has
ผม
สั้นผม
long hair
สั้นสั้น
ผมหรือเปล่าสั้นสั้นสั้น
อะไรนะ ถูกต้องสั้น
อ่า
Who has short hair
ช็
อันนี้
คือ
อตผมสั้น
ใครก็ได้ที่
ผมสั้นไม่ใช่
สั้น
ผมสั้นต่อมาอันนี้อ่านว่าอะไรข้อสาม
ไม่ใช่
เนอ
หนึ่ง
แอ
เนออาอาอา
แอ เน
หนึ่งอ่ะ
รี่เนออา
นารี
นารี
นา
นา
อ่านค่ะ
ฮู
นารี is
เดี๋ยวคำนี้ผ่านมาแล้ว
คำนี้ผ่านไปแล้ว
โอ้ย อ่านไปเมื่อกี้นี้ งง
Wearing wearing เหรอครับ
Where
Wearing
ถูกต้อง
Wearing
wearing อันนี้สองพยางค์อันนี้ อันนี้
หู
เอีย
ear ear อะไรคะ
เอียเอีย
ear
ear อะไร
เอีย
เรออีเงอ
ริง
ring
earring earring แปลว่าอะไร
earring หู
ตุ้มหู
ต่างหู
ใช่ตุ้มหูต่างหู ใครก็ได้ที่
ใส่ตุ้มหู
ใส่ต่างหู
โอเค อันตัวคนนี้ชื่ออะไรคะ
เมเนนหรือเปล่าครับไม่
มานา
มานามาตา
ไม่ใช่ใช่ไหม
สระอานะลูกสระอา
หู
Who
has
เอ
has
ส
I
โอเค สามพยางค์ค่ะ
I
แบบนี้แบบนี้
Rest
เออ นี่ นี้ค่ะ
I glasses หรือเปล่าครับ
เออ
I glasses
อะไรคะ
I
ไอกรา
glasses
Eyeglasses คืออะไร
แว่นตา
อืม นี่ที่ครูสวมใส่อยู่นี่นะคะ
No no ผมรู้คำตอบแล้ว
อ่า ใครรู้คำตอบแล้ว show me the answer please.
เฮ้ยสอบตอบข้อสองอังกฤษมันก็ใช้ได้อยู่นะ
ง่ายไหม
ง่าย
ง่าย
เออ ครูบอกแล้วอังกฤษอ่ะมันสนุก
ยากแค่ต้องอ่านอย่างนี้
ใช่ ถ้าเรารู้ มันก็เป็นคำง่ายๆพื้นฐานที่เราอ่านได้ ครูจะบอกนะว่ารุ่นเนี้ย อ่านภาษาอังกฤษได้เก่ง
นี
รุ่นรุ่นที่แล้วรุ่นพี่หมูน้อยสอบสอบภาษาอังกฤษได้คะแนนเยอะ
่
แต่รุ่นนั้นน่ะจะอ่านไม่ได้ เพราะว่าครูอะยัดยัดเหมือนกับว่า ยัดเนื้อหายัดยัดยัดอะไรลงไปเยอะ แต่รุ่นเนี้ยไปช้าแต่เน้นอ่านได้
โอ
เออ
้
รุ่นนี้คือจะอ่านเก่ง แต่รุ่นนั้นคือจะแม่นพวกเนื้อหาหลักไวยากรณ์ grammar อะไรเงี้ย อันนี้คืออ่านได้ออกเสียงได้
ฟ้าแกมา
Grammar โอเคคำตอบคือ number one
เย้
โอเค number two อ่านโจทย์
Long
ลอง
at
no long
ลอง ลอง
ลอง
เลอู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 เลอูคือ
at the the คือลูก
Look
ลูก
อ่า look
ลูกลูกลอง
at
the
ภาษาลอง
the
the
ภาษา
the
The look and P E P
P P
P
P P
pic
เทิร์น
รูปภาพ
พิกทอพิกทอ
picture picture
เชอร์
picture look at the picture
มองรูปภาพ
นักเรียนทำอะไร เออ เด็กทำอะไรอยู่อันนี้
ล้างมื
ล้างมือ
โอเค
อ
which you know
Which
which
no
Which of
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 the
the
สามพยางค์ค่ะ หนึ่งสอง
of
สาม
all
fur or เลอ
for
for อะไร
for เลออเวอร์
Following นะครับ
อะไรนะ
Following.
สองสามพยางค์ fur or เลอ
Following.
for
Following
เล
Following.
over
Low
lower
Following.
อะไรนะ
Following.
Yes.
เกือบถูกละ
Which which แปลว่า
น้ำ
which
เอ้ยวิ่งล้างมือ
which แปลว่าน้ำไม่ which แปลว่าอะไร W H question น่ะ
The execution
สิ่งไหน อันไหนใช่ไหม
อ๋อค่ะ
สิ่งไหน
หรืออันไหน
This is อันนี้อ่านว่า is นะ สองพยางค์ค่ะ สะกด เคออเล
คอ
โอเค ต่อไป เล
เอ
เอ
เซอร์เธอ
เหล็ก
รวมกันเป็น
คอเหล็ก
คอร์
อ่าจำไว้นะคำนี้อ่านว่า correct
คอเหล็ก
คอร์
แปลว่า ถูกต้อง จะชอบมีในทุกโจทย์ จะชอบมีทุกโจทย์เขาจะถามว่า อันไหน correct อันไหน correct which which of the following is correct นะคะ อันไหน the picture แปลว่าตีตาเบิ่งรูปภาพนะคะ เออ อ่ะ ทีนี้ ข้อหนึ่งค่ะ
โก
มันไม่ใช่โก
วิว
อ่านนี่ใช่
Girl.
เด็กผู้หญิง อ่านว่า girls
เห็นไหม
เห็นไหมเอ็งบอกว่าโก
girls
Girl
girl กี่คน
go สามสอง
เออ มากกว่าสอง girls are
ครู
อะไรนะ
คุก
cook พูดว่า fast พูด
Breakfast คุกกี้เลย
เออไม่คุกกี้อ่านแล้ว
เอ้ยว่า
ปิ่ง
Doing
สองพยางค์ค่ะ สิ่งที่ครูชอบให้กลับบ้าน
หอ home
การบ้าน
home อะไรว่าอะไรเนี่ย เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายข้อสามอ่านค่ะ สามพยางค์
Student เหรอครับ
ถูกต้อง
Student
คำนี้กรุณาอ่านให้ออกมันอ่านว่า children
Children
มีตัว s แสดงว่า
มากกว่าสอง
ใช่ student
ถูกต้องนักเรียน
student แปลว่าอะไร
นักเรียนนักเรียน
student แปลว่าคุณครู
นักเรียนใช่ไหม
ล่าสุดครูเป็น student ไปแล้วนะคะ แล้วนักเรียนจะเป็น teacher ใช่ไหมเออ ครูก็จะไปนั่งแล้วนะ นักเรียนมาอธิบายตรงนี้นะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ่านพร้อมกัน student
Student
are
Cleaning
ถูกต้อง cleaning
The room
แปลว่าอะไร ที่เอยทำเมื่อเช้าน่ะที่ห้องไม่สะอาดแล้วครูให้เอยทำ
ความสะอาดห้อง
ทำความสะอาดห้อง Student are cleaning the room
ไม่ใช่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 ท้ายล่ะ
ข้อสุดท้าย อันนี้อ่านว่า
ซิงซิงอะไรล่ะเคอร์เคอร์อีชิงชิง
Children
Children
Sure E L Chill the
Children
A N Dren รวมกันเป็น
Children are water what
Water อะไร I N G อ่านออกเสียงอะไร
ไม่ใช่ water ยิง
ฮะ
ไม่ใช่
What w o c what
Watching
เสร็จแล้วเอาตัว I สระอะไร
Watching สระไอสระอีสระ
Watch สระอี watching
Watching อันนี้อ่านว่าอะไร There there อันนี้อ่านว่าอะไร
ดูส
อ่านว่าอะไร
เออ เนอ
เบอร์
hand
แฮมแฮม
อะไรนะ
แฮมแฮม
แฮมยังไง
ไม่ใช่
เฮอแอเนอเดอ
hand
hand
hand แปลว่ามือ มือ
เออ
มากกว่าหนึ่งด้วยเอ้ยมากกว่า
washing washing คืออะไร
ล้าง
washing แปลว่าล้าง ล้างอะไร
ล้างมือ
เออ ตอบข้อ
Number four
โอ้ย children แปลว่าอะไรครับ children
เด็ก
เด็ก
children
ๆ children เด็ก
ๆยิ้มให้
ผมตอบข้อสามครับ
เอาเอามือไว้ให้ครูตีเลย
ๆ เออ ใครตอบผิดตีดีกว่า
โอเคครับผมตอบข้อสาม
อ่ะ
โอ้ทีแบบเอ้ยทะเลบอล
อ่ะครูให้เวลาดู ครูให้เวลาดูแล้วครูจะเฉลยชูเลยนะคะ ใครตอบผิดครูตีเด้อบัดนี้
อ้าว
เอ้ามาเด้เอารีโมทตีจุ่ม นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแปลโจทย์กันนะจ๊ะเด็ก
ช่วยกันแปล ช่วยกันแปลได้
D E D R
Look at the picture แปลว่าอะไร
ดูรูปภาพ
เออ
ๆ
ตีตาดูรูปภาพ
ตีตาเบิงรูปภาพนี่ เห็นบอ
เราต้องดูก่อนเขาว่าอะไรไม่เกี่ยวกับ
บอลชายหาด
อย่าเพิ่งโจทย์
จงบอกลักษณะว่าว่าเขาใส่เสื้อสีอะไร
พูดไปหลาย
สีขาวกับน้ำเงิน
สีขาวดำอ่ะ
มันมันเองไม่เป็นสีดำน้ำเงินชัดเลย
อ่าช่วย
เบอร์ก็แปลว่าอะไรเนี่ย
แป๊บนึง
Winter คือฤดูอะไร
Winter ฤดูร้อน
Winter ฤดูร้อนเหรอ
ฝนฝนฝนเปิดวิ
อ๋อ มันช้า
อ๋อฤดูฤดูฝน
ฤดูเนี้ยฤดูอะไร winter เนี่ยตอนนี้เออ ตอนนี้แหละ winter น่ะ
ภาพเหมือนฤดูร้อนเลย
Summer ฤดูอะไร
Summer ฤดูร้อน
เออ Autumn ฤดูใบไม้
นี่
เออ สปริงโอ้ย autumn ฤดูใบไม้ร่วง autumn spring ฤดูใบ
ตอบเลยโอ้ยครูเฉลยแบบนี้นึกว่าบอกแล้ว
ขนาดบอกขนาดนี้ยังมีคนตอบผิดอ่ะ
ผิดเลยเลย
นี่มีคนมาเม้นแล้ว ทุกคนเขาชื่อว่าผีน้อย ยู เอส เอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ This is เป็นประถมสิกแต่
บ้านดงมันสครู
บ้านดงมัน school แต่สอนเหมือนประถมวัน school <laughs> ประถมวัน But
โอ้
they are ประถม six โอเค Brian Brian นี่ Brian โอเคอ่าชูไว้ Brian and
And
his ครูเคยสอนว่า F R I E N D จำลงไปในสมอง คืออ่านว่าอะไร F R A N
เฟ
Friend
แปลว่าอะไร
อ๋อเพื่อน
ทำไมไม่รู้จักสะกด สะกดมาคนละสิบรอบ
เฟอร์เอเนอร์
F ไม่ F R I E N D
F R I E
F R I E N D
E N D
เดินมาพูดให้ทีละคนไป
F R I D N D
คนละสิบรอบนะครับ
อืม
F R I เอาไปก่อน
Good student
F R I E F R I E N D
อืม เขาบอก good student hello เอามาอันนี้ดี
student เพื่อน F R I E N D student เพื่อน F R I E N D
คนดูห้าคน กดไลค์ให้ด้วยหนึ่งคน
friend
อืม
friend friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อนสามแล้ว F R I E N D friend เพื่อน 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 F R I E N D friend เพื่อน
เปรย์เลยดี เร็วเร็ว
friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
เออเธอแฟนเพื่อนนี่ยังไป
เขียนในสมุดมาส่งด้วยสิบคำ
ป่าบ้า
เอ้าเอง
ไปเร็วๆ
ไปเดี๋ยวเสือวิชาอะไรครับ
หันหน้ามาหาครูนี่
อังกฤษ
F R I
ครูสอนวิชาอะไรล่ะตอนนี้วิชาอะไร อยู่
F R I D E N D friend เพื่อน F R I D F R I E N D
F R I E N D
friend เพื่อน F R I E N D
E N D
E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
friend
friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
อ่า friend
F R I E N D friend เพื่อน
อ่า
F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
friend
friend เพื่อน
T H E Y
F R I E N D friend เพื่อน
T H U E S
F R I E N D friend เพื่อน
ครบยัง
ครบแล้วครับ
ไปเขียนมา
E S
ตามมาเร็วๆ
I เอา T U E S D A Y A
I
มันที่เศร้า
F R I
หันหน้ามาหาครู
F R F R I E N D friend เพื่อน F R I D E
E N D
N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I D E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I D E N D friend เพื่อน F R I E เอ๊ะเออถึงแล้ว F R I E N friend เพื่อน F R I
F R I E N D
E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
Friend
friend เพื่อนไป
Friend
มีหนึ่งมาแล้ว
เลยหนึ่ง อะไรแค่ไม่ดีแดกลอกเอาเหรอ
ทำดีๆ เสือมันยิ่งขาดอยู่นะ
เออ
เออ
F R I E N D friend เพื่อน
ลอกทำไม
ตัวตัว S นับไหมครับว่า F โอเค
ไม่ต้องก็ได้
F R I E N D friend เพื่อน
อืม
F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
อะไร
F R I E N D friend เพื่อน F R I
วันนี้วันที่ยี่สิบหกเหรอ เดือนก็ถึง แล้ว
E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน
อืม
S F
F
F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I E N D friend เพื่อน F R I A E N E F R I E N D friend เพื่อน
โอเค ไปไปเขียนมาทีนี้
R I E N D
ครูบอกว่าคำนี้ให้จำเลยนะ แล้วก็ไม่มีคนจำ แล้วก็จำไม่ได้ แล้วมันก็ต้องโดนแบบเนี้ย มันถึง จะจ
F R I E N D friend เพื่อน
ำ เราจะเจอคำนี้เยอะมาก
Friend
อะไร
Friend
เป็นอะไรเพื่อนก็ดูดีก็ดูดีว่าวันนี้เดือนอะไร
อะไร อะไร F
เดือนมกราเหรอเออไม่ใช่
R
อันนี้เดือน
F R I
December
E วันอาทิตย์
full moon ชาย
N D
อุ้ยหอมกาแฟอะ
ครูก็ง่วงแล้วหนึ่ง
ก็หอมกาแฟ
กาแฟอะไรไม่มีหรอก
แล้วผมได้กิน
เปิดจมูกดีเนาะ
ดีจริงอะ
เออ เปิดบ้านหลังนี้
หนาวแล้วนะทุกคน
friend friend แรกหรือเปล่านี่ friend
เป็น
Friend
เขียนคำอ่านคำแปลไหมครับ
ไม่
เอาแล้วเขียน
ไม่ต้องเขียน
เราครบสิบคำแล้ว ฮะอะไรของควรเดือนแต่อันเดือนต่อ
ไม่ต้องเขียนคำอ่านคำแปลเหรอ
ใช่แต่ว่าผมเขียนแล้ว เขียนแล้วเขียนคำแปล
เขียนแล้วก็เขียนไปเลยอะ
F
เขียนให้ทุกคำด้วย
R
แล้วเขียนแปดคำแล้วเนี่ย
I
เสร็จแล้วส่งครูดีกว่า
เอามา
สี่ห้าหกเจ็ด
แล้วผมก็ไปทางยากซะด้วยนะ
แปด
อนุบาล ขึ้นไปกินข้าวเหรอ
อย่างครับยังไม่ขึ้น
คนละโอ้คนดูหนึ่งคน
อืม
คนไลค์ก็หนึ่งคน
F R I E N D F R I E N D
เขาสงสัยเขาเริ่มเบื่อแล้วครับ
เบื่ออะไร เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วแบบว่า
คนที่คอยดูก็มาคอยดูผิดวันซะด้วย
คนดูหาย เออ
ขออนุญาตแนะนำ
ปิดซะปาล์ม ปิดห้องดีกว่า
ผมไม่ไลฟ์แล้วได้กี่ชั่วโมงครับ
กูไม่ไลฟ์ละ bye bye นะคะ